สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ วันนี้เราก็เดินมา เจอโบสถ์นะคะ ด้านในก็จะมีผู้คน ที่ประเทศนี้นะคะ ถ้าบ้านเราเขาก็เรียกว่า ถือศีลสวดมนต์ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็บรรยากาศสดชื่น พระอาทิตย์ออกใบไม้เริ่มสีเหลือง เป็นวันอาทิตย์ที่สดใสมากค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆ พร้อมกับบรรยากาศที่สวยงาม และขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความโชคดีมีความสุขค่ะ กับบรรยากาศ 15 องศานะคะ วันนี้แต่แสงแดดออกค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ